อ่ะ มันในฐานะอะไรอ่ะนักแสดงคู่หรือว่าเป็นอะไรยังไง
ผู้ประกาศรางวัล
ประกาศรางวัล
ใช่ใช่ ประกาศรางวัล
มาออกงานคู่ในรอบกี่ปีแล้วอ่ะไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงประมาณ
แต่นานมากเลยเนาะ
เกือบปีครับเกือบปีก็นานนานมากๆแล้วครับเกือบปีอยู่
หรือว่ามันจะมีสัญญาณอะไรหรือเปล่าว่าเราจะได้มาร่วมงานกันอีกครั้ง
จริงๆอ่ะเราสองคนมีโปรเจกต์ที่หลายหลายหลายคนเสนอมาให้ ก่อนหน้านี้ค่ะพี่กั๊กเคยว่าเราโอกาสได้กลับมาเจอกันอะไรก็ตามแต่ด้วยเวลาไม่ตรงกันต่างๆก่อนหน้านี้ก็เลยเราอาจจะยังแบบไม่ได้เล่นคู่กันแต่ว่าก็มีคุยอยู่บ้าง
เสนอมาเยอะไหมครับ
ก็ติดต่อเข้ามา หลายๆหลาย ๆ ที่แหละครับก็พยายามดูที่มันเหมาะสมกับตัวเองและสิ่งที่ตัวเองอยากเล่นมากจริงๆก็ค่อยตัดสินใจ
พอวันนี้มันเป็นนักแสดงอิสระด้วยกันทั้งคู่มันเริ่มปรับตัวได้แล้วหรือยัง
คือส่วนตัวมุกว่าค่อยๆปรับตัวได้แล้วค่ะเพราะว่าเราก็ได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้นอย่างเช่นงานภาพยนตร์แบบว่าจะมีงานโปรเจกต์ซีรีส์ที่เล่นกับข้างนอกในโปรเจกต์ คนอื่นๆก็ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราอยู่ช่องเราก็มีโอกาสได้แบบได้ชิมลางได้ ก็เลยคิดว่าความแตกต่างก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่แต่ก็มีความน่ากลัวเพราะว่าเราอยู่อิสระ
เข้มมาปรับตัวได้ยัง
ปกติเลยครับปกติเลยไม่ค่อยได้ ก็รอแค่วันที่เราจะได้เริ่มทำงานใหม่ๆนะครับในการปรับตัวก็คงไม่ได้มีอะไรที่ต้องปรับมากมาย
อย่างงานมันเข้ามาให้เลือกหลากหลายเยอะขึ้นไหมอ่ะ
จริงๆก็หลากหลายมากขึ้นค่ะมีบทบาทใหม่ๆที่แบบได้ลองทำก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่แบบบางทีมันเวลามันชนอะไรบางทีมันก็อาจจะ ยังไม่มีโอกาสที่เราจะได้เล่น
อย่างของมุกดามีแบบที่เป็นชิ้นแล้วหลังจากเป็นนักแสดงอิสระแล้วมันโอเค
คืออันเนี้ยมุกก็ไม่รู้นะคะจริงๆแต่ว่ามุกก็อยากให้ผลงานที่มุกได้เล่นที่ได้เล่นแล้วก็แบบทำให้ ไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหน อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจมากกว่าอยากให้ มันดูจบแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าว่าเฮ้ยมัน อยากให้ทุกคน
ตอนนี้มีบทที่ถูกใจหรือยังครับ
ดูไปเรื่อยๆเลยครับเพราะว่าทุกอย่างที่ติดต่อเข้ามาทุกคนก็มีความตั้งใจในสิ่งที่อยากจะให้ได้เราไปร่วมทำแต่พอจริงๆเราก็ต้องดูแหละครับว่า อยากทำอะไรมากที่สุดอยากจะพาตัวเองไปใน way ไหนมากที่สุดอะไรเงี้ยครับอยากเห็นตัวเองในรูปแบบไหนที่เป็น character ที่เรายังไม่เคยได้เจอยังไม่เคยได้สัมผัส ถ้าเกิดว่าเจอก็คงได้ร่วมรับเล่น
เรารู้สึกไงว่างแฟนคลับก็ยังอยากเห็นเรากลับมาคู่กันที่มันรู้สึกว่าแม้อิสระแต่ก็ไม่ได้ห่างกันแต่อยากให้กลับมาร่วมอีก
ก็ดีใจดีใจที่แฟนๆยังคิดถึงแล้วก็ยังอยากเห็นเราสองคนมีผลงานร่วมกันก็อยากบอกทุกคนว่าอนาคตมีแน่นอนค่ะฝากเป็นกำลังใจเล็กๆค่ะ
มันยังติดตรงไหนอะแต่งานคู่กันอะละครหรือว่า
ก็คิดว่าจริงๆแล้วเข้มเขาก็มีโปรเจกต์ของเขาตัวมุกก็มีโปรเจกต์ที่อาจจะถ่ายหนังเวลามันไม่
ใช่ใช่
ชน ว่ามันแบบไม่ได้
หรือว่ารอผู้จัดรอแม่หนิง
หนูรอทุกคนค่ะจ้างมาเข้มมุกเข้มได้
ไม่เพราะว่ามีข่าวก่อนหน้านี้ว่าแม่หนิงจะเป็นผู้จัดให้ที่ช่องนั่นน่ะ
โอ้ยหนูก็ไม่รู้แล้วแม่ทำทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
คือ ตอนนี้เขาไปดูแลตัวเองอยู่ตอนนี้กำลังเป็นศิลปิน
อ๋อ
พี่หนิงเขา
อ๋อเลยลืมลูกเหรอ
สายแบบยูริและผู้ใหญ่และเขาก็จะมีแบบ แบ่งเวลาจากเราสองคนไปหาแฟนคลับ ยูริของตัวเอง
อ่า
ในส่วนงานในส่วนอะไรก็ต่างคนก็ต่างดูแลงานของตัวเองไปถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราอยากขอความคิดเห็นอยากขอความ ช่วยเหลือก็จะทักถามว่าอันนี้โอเคไหมครับแม่อันนี้ดีไหมหรือว่าเราควรที่จะดูไปก่อนหรือว่าจะทำยังไงไปก่อน
อย่างไรคนมองว่าพี่หนิงจะเป็นผู้จัดให้เราสองคน กับละครเรื่องแรกการเป็นนักแสดงอิสระ
เขาดูแลใช่ครับเขาดูแลทุกอย่างอยู่แล้วก็เป็นแม่คนหนึ่งที่คอยแบบดูแลทั้งในเรื่องของการแต่งตัวภาพลักษณ์เรื่องละครเรื่องงานเรื่องส่วนตัวดูแลให้หมดเลย เพราะว่าเราค่อนข้างที่มัน5 ปี6 ปีแล้วที่เราอยู่ด้วยกันมาความคุ้นเคยความสนิทของเรามันก็มากขึ้น ก็พอที่จะมีอะไรที่เราช่วยเหลือหรือว่าอยากขอคำปรึกษาก็จะโทรหาเป็นสายแรกๆ
อย่างแฟชั่นเซตล่าสุด
นะ
แฟชั่นเซตล่าสุดถ่ายจริงหรือว่าตัดต่อ
แฟชั่นเซ็ตล่าสุด
หายจริงฮะหายจริง
ยกขาจริงเลยนะ
หายจริงครับวันนั้น ก็เกือบชั่วโมงที่ยกมุกดา
เพราะ เป็นยังไงบ้าง
วันนั้นมันเป็นไง
มันรู้สึกแบบแตกต่างไปเยอะมั้ย
คือจริงๆแตกต่างเพราะว่าเราก็มองให้เป็นศิลปะแล้วเราก็คุยกับพี่ใหญ่อามาตย์ก็โชคดีที่ได้พี่ใหญ่อามาตย์มามิกให้แล้วก็มาสร้างศิลปะที่เราอยากจะทำร่วมกันเพื่อที่จะตอบแทน บ้านคู่เข้มมุกอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเผื่อเขาคิดถึงจะได้แบบมีรูปมีอะไรเป็นเซตให้ลงให้เขาได้เห็นอะไร
เราเป็นคนคิดท่าเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
มีเป็นจริงๆตอนนั้นถ่าย
ไอ้ท่านี้มัน inspiration มาจากไหน
เออ
อันนี้จะมีทีมที่คิดให้อะค่ะ
ใช่ใช่ใช่มีเขาเหมือนเขาทำอะไรนะ ทำบอร์ดอะ
ใช่
ทำภาพ
storyboard
ตัวอย่างมาให้ดูแล้วใช่ใช่ reference
อ่ะ
การหนักไหม
ต่างเยอะมาต่างมาเพราะพอได้กลับมาอุ้มอีกทีนึงอ่ะ
ไม่ต่างไม่ต่างไม่หนักไม่หนักไม่หนัก
เดี๋ยวนะ
เออไม่หนัก
ตัวเล็กแค่นี้หนักอะไรเลย
ไม่ตอนอุ้มในละครกับตอนอุ้มถ่ายแบบมันต่างกันไง
มัน ล็อกการอุ้มมันแบบ
เดี๋ยวยังไม่ได้ตอบยุ่งค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรวะล็อกการอุ้มมันลงตัวมันเลยแบบคือเราเขาก็ไม่ได้ทิ้งน้ำหนักทั้งหมดก็ช่วยกันอะไรเงี้ยมันอยู่ในล็อกสมดุลพอดี
อย่างมุกดาให้ความสบายใจกับ partner ในการยกเรายังไงบ้าง
จริง คือการถ่ายแฟชั่นมันก็ ด้วย ก็แค่ขอให้เขาไม่ทำเราตกพื้นนะคะ
เรากลัวไหม กลัวตกไหม
ถามว่ากลัวตกไหมเราไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่าด้วย มันก็สามารถตกได้จริงๆ แต่
ถามพี่ใหญ่ไหมว่าทำไมมันต้องยากขนาดนี้ถ้า
เขาบอกว่าทำทั้งทีมันต้องแตกต่าง
เออ
มันต้องปังมันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรต้องมีความแตกต่างคือมันต้องไม่เป็นภาพเข้มมุกที่ถ่ายแฟชั่นทั่วไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบหา reference ที่ อิงแบบหลายๆอย่างมาผสมผสานให้เราแล้วพอคนเห็นก็ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนชอบแหละ
จริงๆมันมีท่าที่ยังไม่ได้ปล่อยที่ยาก
ยากกว่านี้มั้ย
มี
เฮ้ย
ของเข้มมุกอ่ะ
ยังไงไม่ตรงกันไหนยังไงอ่ะ
มี มี มี
มันยากยังไงอะ
ยังไงยังไง
ใครเป็นคน
มีมี
อธิบายที่มันยากยังไงในมุมของเข้มก่อน
อธิบายอ่ะ
เซ็กซี่โอ้โหพี่เอ้ย ผู้ชายทั้งประเทศโอ้โหถ้าเกิดใครได้เห็นนะ
ทำไมมุกทำไมมันเปิดเผยไม่ได้หรอ
อะไรยังไง
ไม่เคย
อ๋อ
คืออันนี้คือเซตคู่ที่เหลือทุกอย่างก็จะมีเซตเดียว
ใช่ ใช่
นี้
อ๋อ
แต่ละเซตที่เข้มก็หมายถึงมุกคิดว่าเซตไหน
ไม่มี
มี
อ่ะ
เซตไหน
ไหนอ่ะ
กระพริบตาแล้วกระพริบตาแล้ว
มีรออะไรเป็นเซตเดียวเซตเดียวแหละครับแล้วก็
ทำไมมันทำไม
มีเดี๋ยวรอ
แสดงว่าเซตเดียวมาแล้วใส่
ไม่รู้ว่าต้องไปจ่ายตังค์พี่หนิงเท่าไหร่เขาถึงจะปล่อยภาพออกมา
เออ
ก็คือเซตเดียวคือหยุดคนทั้งประเทศเลย
โอ้โหพี่เอ้ย
อ่ะมุกดา
อยากให้เห็น
มันมีเซตไหนบ้างที่เข้มพูดมาที่รู้สึก
คือที่จริงจะมีเซตสวยงามที่แบบเราไม่เคยได้เห็นอีกหนึ่งเซตเป็นลุคน่ารักน่ารักค่ะ
ไม่จะเป็นมีดราม่า
นะ
อ่ะแล้วของเข้มเขามีไหมอ่ะ
ของเกมมีไหม
ผมแค่ปล่อยไปหมดแล้ว
ผมแค่ปล่อยไปหมดแล้ว
หมดแล้ว
ปล่อยไปหมดแล้ว
ไม่เหลือของให้ปล่อย
ไม่เหลือแล้วเดี๋ยวก็ไปถ่ายใหม่
เออ
ถ่ายปั้นหุ่นถ่ายใหม่
รู้สึกไงบ้างพอมันปาออกไปแล้ว feedback มันค่อนข้างที่รู้สึกว่าคิดถึงอยากกลับมาเห็นเราคู่กันอีกครั้ง
ก็อย่างที่บอกนะเราก็ดีใจที่แฟนๆยัง support เราแล้วก็เห็นไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่าจะเป็นผลงานจะเป็น MV ละครต่างๆแฟนคลับเห็นแล้วหายคิดถึงยังรู้สึกว่าเอ้ยอยากเห็นเราสองคนกันไปต่อไปเรื่อยๆก็ขอบคุณมากๆค่ะที่แบบยังรักกันมายาวนานขนาดนี้แล้วก็ขอให้ support เรา
แต่ก็มีดราม่าที่คนเข้าไปด่าที่พี่หนิง
ไม่ถึงออกมาปกป้อง
โพสต์ภาพเราออกมาบอกป้าว่าที่ปล่อยไปคนเรามันก็มีหัวใจเหมือนกัน พี่หนิงโพสต์ล่าสุดภาพไปนี้แหละแล้วมันมีคนมาดราม่าแบบว่า คือเหมือนเอากลับมาพูดทำไมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราปล่อยภาพอะไรอย่างเงี้ยได้คุยกับพี่หนิงไหม
จริงๆมันเห็นต่างได้ เห็นต่างได้แต่ไม่สร้างความแตกแยกเลยครับก็คือจริงๆอ่ะพวกเราอยู่ด้วยกันอ่ะมันอยู่ด้วยความรักที่เราค่อนข้างที่ดูแลกันดีมากๆอยู่แล้วหลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามามันค่อนข้างที่จะรุนแรงทั้งต่อตัวมุกเองต่อเข้มเองต่อความรู้สึกของพวกเราที่แบบเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็อยากจะผลิตผลงานดีๆอยากให้ทุกคนได้ชื่นชอบชื่นชมในผลงานของพวกเราแต่มันก็มีหลายส่วนที่เขาแบบ
ใช่ก็มุกคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็ยิงยาวมาแล้วในเรื่องของที่แบบ
เออ
คืออย่างที่มุกบอกไปตั้งแต่แรกค่ะว่าอยากให้ทุกคน support แล้วก็เข้าใจเราในแบบที่เราสองคนเป็น partner ที่แบบดีต่อกันมากจริงๆในทุกๆอย่างที่เราต้องการให้แฟนคลับเห็นความเป็นเราทั้งคู่จริงๆผลงานไม่ว่าเราจะเล่นผลงานกับใครก็ตามคือเข้มมีสิทธิ์ที่จะเล่นกับใครก็ได้ก็อยากให้ทุกคน support เข้ม100%ตรงนั้นเหมือนตัวมุกก็เช่นกันมุกก็ยังที่จะต้องเล่นกับคนอื่นบ้างมีผลงานใหม่ๆร่วมกับคนอื่นบ้างก็อยากให้แฟนๆเข้าใจตรงนี้เพราะว่าบางอย่างมันก็ ต้องหยวนๆกัน support กันเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดทุกๆผลงานในอนาคตเราก็ต้องแยกกันเติบโตแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็ support กันตลอด
แล้วพี่หนิงว่าไงบ้างครับพี่หนูได้เห็นปะที่พี่หนิงโพสต์ในเฟซ
หนูว่าจริงๆแม่เขาก็แค่อยากให้ทุกคนเข้าใจค่ะว่า
อ๋อ
เราอะอยู่กันแบบเนี้ยมาตลอดประมาณ 5-6 ปีแล้วอะแล้วเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆแล้ว support กัน ไม่เคยห่างเลยเขาแม่ก็คงอยากให้ทุกคนเข้าใจจริงๆและ support กัน support เราในเรื่องงานในเรื่องผลงานส่วนเรื่องอื่นไม่ต้องไปมองว่ามันจะเป็นยังไง
แบบนี้พี่หนิงจะกล้าปล่อยภาพอะไรเพิ่มเติมไหมครับเพราะว่าโพสต์ไปก็มีคอมเมนต์แบบไม่ให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ปล่อยแล้วฮะภาพคู่หมดแล้ว
เออ
ภาพคู่หมดแล้วครับแต่ก็ยังมีเซตอื่นๆก็คงได้ลงแหละครับ
แต่พี่หนิงไม่ได้จัดการกับพวกที่เข้ามาคอมเมนต์ในแง่ลบใช่ไหม
ที่เข้าไป ตอบโต้ของในส่วนของพี่หนิงก็คงเป็นห่วงความรู้สึกของพวกผมแหละครับเวลาคือบางที แรงเขาเรียกว่าอะไรแรงกดดันสำหรับเราอาจจะแบบไม่ได้เท่าหรือว่าอาจจะไม่ได้เท่าพี่หนิง เราก็เลยตัวเราเองก็คงแบบ อยู่ภายใต้การดูแลของพี่หนิงนะครับพี่หนิงเห็นอะไรที่มันไม่เหมาะไม่สมควรคำพูดที่มัน อาจจะกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกเขาก็เข้าไปปกป้องเรา ประมาณนั้นครับ
แต่แม่ไม่ได้เครียดอะไรใช่ไหมเพราะว่านานๆทีจะเห็นแม่กลับมาฟาดอะไรแบบนี้
เป็นห่วงแหละโอ้โหตอนนี้เขาเบาบางลงมากเขาแบบถ้าเกิดว่าเจอคนสู้เขาถอยเขาแบบพยายามอยู่กับทุกอย่างให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลาแล้วทุกวันนี้เขาค่อนข้างโอเคครับ
เออ อืม โอเคครับขอบคุณครับ